อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะคาบนี้นะคะเป็นคาบวิชาภาษาอาหรับของนักเรียนชั้นป สาม นะคะวันนี้เราจะมาดูในหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะแล้วก็หน้าที่สามสิบสองครึ่งหนึ่งนะคะก่อนเริ่มเรียนเลยนะคะนักเรียนเตรียมหนังสือเตรียมดินสอยางลบให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นยกมือขึ้นมาอ่านดูอาก่อนเริ่มเรียนพร้อมกันนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบิชเราะห์ลีศอดารีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลีร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาอามีน เรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่สามสิบเอ็ดเลยนะคะเมื่อเปิดแล้วนะคะนักเรียนก็จะเจอแบบนี้นะคะเป็นคำศัพท์นะคะแล้วก็เป็นสองแถวนะคะอ่า หลังจากนั้นนะคะนักเรียนชี้ไปที่หัวข้อเลยนะคะตรงนี้นะคะตะอัมมัลมายาลีนะคะเดี๋ยวเราจะมาอ่านตรงนี้กันนะคะแล้วก็ในขณะที่อ่านนะคะให้นักเรียนลองสังเกตไปด้วยนะคะระหว่างความแตกต่างของแถวขวากับความแตกต่างของแถวซ้ายนะคะว่าต่างกันอย่างไรต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวอ่านตามคุณครูเลยนะคะ เริ่มจากคำนี้เลยนะคะคำที่คุณครูกำลังชี้อยู่นะคะนักเรียนชี้ตามไปด้วยก็ได้นะคะ เราจะอ่านสลับกันนะคะขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายไปเรื่อยๆนะคะจนจบเลยนะคะคำแรกนะคะนักเรียนอ่านตามนะคะมุฮัมมัดุน มุฮัมมัดุน อามีนะตุ อามีนะตุ คอลิดุน คอลิดุน ไซนะบู ไซนะบู ฮามิดุน ฮามิดุน ฟาติมะตุ ฟาติมะตุ ยาซีรุน ยาซีรุน มารยามุ มารยามุ อัมมารุน อัมมารุน อาอิชะตุ อาอิชะตุ ซะอีดุน ซะอีดุน คอดีญะตุ คอดีญะตุ อาลียุน อาลียุน ซอฟียะตุ ซอฟียะตุ อับบาซุน อับบาซุน รุกอยะตุ รุกอยะตุ อ่าเราได้อ่านจบแล้วนะคะอ่านักเรียนลอง บอกคุณครูสิคะว่ามันคืออะไรเนี่ยที่เราอ่านเนี่ย อ่านคุณครูอ่านให้ฟังแบบหยุดนะมุฮัมมัด อามีนะคาลิดไซนับพอจะรู้หรือยังคะว่ามันคืออะไร อ่ามันเป็นชื่อนะคะเป็นชื่อของบุคคลนะคะอย่างเช่นมุฮัมมัดคาลิดฮามิดยาซิรอัมมาซะอีดอาลีอับบาสนะคะแถวขวาเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะจะเป็นชื่อของผู้ชายนะคะเป็นชื่อผู้ชายทั้งหมดเลยนะคะแถวนี้นะคะแถวขวามือของเราส่วนอามีนะไซนับฟาติมามารยามอาอิชาคอดีจาซอฟียะรุกอยะเป็นชื่อของผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะแล้วนักเรียนลองสังเกตดูว่าอะไรที่แตกต่างกันมีอยู่จุดจุดหนึ่งที่แตกต่างกันอยู่ อ่าก็คือตรงอักษรสุดท้ายนะคะอักษรสุดท้ายของแต่ละคำนะคะที่แตกต่างกันนะคะ แต่ไม่ใช่แค่อักษรที่แตกต่างกันนะคะคือสระต่างหากนะคะสระที่แตกต่างกันนะคะสระของชื่อผู้ชายนักเรียนลองสังเกตดูนะคะทางฝั่งขวามือมองตามที่คุณครูบอกนะคะสระของชื่อผู้ชาย เป็นดอมมะไตทั้งหมดเลยอ่าดู นักเรียนวงกลมไปด้วยนะคะวงกลมความแตกต่างวงกลมที่สระดอมมะไต ของชื่อผู้ชายบนอักษรสุดท้ายของแต่ละชื่อนะคะ ใช้สีแดงหรือว่าดินสอก็ได้นะคะวงกลมไว้นะคะเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะคะ อาจจะใช้คนละสีก็ได้นะคะชื่อผู้ชายสีหนึ่งชื่อผู้หญิงอีกสีหนึ่งนะคะ อ่าเห็นไหมชื่อผู้ชายทั้งหมดเนี่ยเป็นดอมมาไตดอมมาไตทั้งหมดเลยนะคะแล้วเรามาดูฝั่งชื่อผู้หญิงกันนะคะ อามีนะตู้ ไซนะบูอ่าเป็นดอมมะหมดเลยนะคะดูฟาติมะตู้วงกลมไว้ด้วยนะคะ มารยามู อาอิชะตู้คอดีจาตู้ซอฟียะตู้รุกอยะตู้ เป็นดอมมะทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้แหละคือความแตกต่างชื่อผู้ชายดอมมะไตชื่อผู้หญิงดอมมะนะคะนักเรียนวงกลมสระท้ายที่แตกต่างกันไว้ด้วยนะคะใช้คนละสีกันก็ได้นะคะชื่อผู้ชายสีหนึ่งชื่อผู้หญิงสีหนึ่งหรือใช้ดินสอ อย่างเดียวเลยก็ได้เหมือนกันนะคะอ่าจากที่เราอ่านไปเมื่อกี้นะคะสังเกตเห็นได้ว่าชื่อผู้ชายนะคะสระของอักษรตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นดอมมาไตนะคะส่วนชื่อผู้หญิงนะคะอักษระส่วนชื่อผู้หญิงนะคะสระของอักษรตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นดอมมะนะคะ อ่าผู้ชายดอมมาไตผู้หญิงดอมมะนะคะในกรณีที่เป็นชื่อนะคะอย่างทีนี้มาดูแบบฝึกหัดนะคะในส่วนของข้างล่างนะคะที่บอกว่าอิกเราะวักตุมะฎอบติอาวาคิริลกะลิมาตนะคะจงอ่านแล้วก็จงเขียนสระท้ายของอักษร อ่าจงอ่านและจงเขียนสระท้ายของคำศัพท์ ต่อไปนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะใช้กฎเกณฑ์เมื่อกี้เลยนะคะชื่อผู้ชายดอมมาไตชื่อผู้หญิงดอมมะอ่าคุณครูทำให้ดูสองชื่อนะคะ ฮามิด ชื่อผู้ชายหรือผู้หญิงคะฮามิด ชื่อผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้นใส่เป็นดอมมาไต ง่ายๆเลยผู้ชายเห็นผู้ชายปุ๊บเห็นเป็นชื่อผู้ชายปุ๊บดอมมาไตได้เลยนะคะต่อไปไซนับไซนับชื่อผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นใส่ดอมมาไปเลยแค่นี้เองนะคะ นักเรียนเห็นว่าคำไหนเป็นชื่อผู้ชายดอมมาไตคำไหนชื่อผู้หญิงใส่ดอมมาได้เลยนะคะอ่าอันนี้คือแบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวนักเรียนเปิดไปอีกหน้าหนึ่งหน้าสามสิบสองนะคะส่วนของบานะคะ เดี๋ยวเราอ่านกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวนักเรียนค่อยเขียนคำแปลลงไปนะคะ อ่าอ่านตามคุณครูนะคะอัลบัยตุ มินัลบัยติ อัลมัสยิดุ อิลัลมัสยิดิ อ่ะ คุณครูเคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่า คำฮัรฟูจัด นะคะคำที่เป็นฮัรฟูจัดเนี่ยมีมากมายหลายคำแต่เบื้องต้นที่นักเรียนป สาม จะได้เรียนเนี่ยมีสี่ตัวซึ่งเราเรียนไปแล้วสองตัวเหลืออีกสองตัวสองตัวที่เรียนไปแล้วคือคำว่าฟีกับอาลาฟีในอาลาบนแล้ววันนี้นะคะเราเจออีกสองตัวคือคำว่ามินที่แปลว่าจากนะคะกับคำว่าอีลาที่แปลว่าไปยังนะคะสองคำนี้เป็นฮุรุฟจัดเหมือนกันเลยนะคะซึ่งฮุรุฟจัดคืออะไรคือคำที่เมื่อมานำหน้าคำใดแล้วคำที่อยู่ข้างหลังมันจะต้องใส่เป็นกัสรออย่างที่เราอ่านเมื่อกี้เลยมัสยิดกับบัยต์อยู่หลังจากมินและอีลาเห็นไหมคะว่าสระมันเปลี่ยนไปปกติคำทั่วไปไม่ได้มีอะไรมาข้างหน้าเป็นดอมมะแต่พอมีฮัตฟูจัดมาปุ๊บเปลี่ยนเป็นกัสรอเลยนะคะ อ่านี่คือกฎเกณฑ์ของฮัตฟูจัดเมื่อมานำหน้าคำใดคำที่อยู่ข้างหลัง อักษรตัวสุดท้ายของคำนั้นจะใส่เป็นสระกัสรอนะคะ จากอัลมัสยิดุพอใส่อิลามาเป็นอิลัลมัสยิดี จะไม่เป็นอิลัลมัสยิดูแล้วนะคะจะเปลี่ยนเป็นอิลัลมัสยิดีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประโยคถามตอบข้างล่างของเนื้อเรื่องนี้กันนะคะซึ่งตัวละครในเรื่องนี้มีสองคนอัลมุดาริสคุณครูผู้ชายกับมุฮัมมัดนะคะนักเรียนที่ชื่อมุฮัมมัดนั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันว่ามุดาริสถามอะไรกับมุฮัมมัดนะคะอัลมุดาริสุ มินไอนะอันตะ มุฮัมมัดุน อานามินัลยาบานี อัลมุดาริสุ วะมินไอนะอัมมารุน มุฮัมมัดุน ฮุวามินัศซีนี อ่ะประโยคแรกนะคะมุดาริสคุณครูถามว่ามินไอนะอันตะมินจากไอนะที่ไหนอันตะคุณคุณมาจากที่ไหนมินไอนะอันตะคุณมาจากที่ไหนอันตานี้ใช้สำหรับกรณีที่คนที่โต้ตอบกับเราเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะใช้อันตามุฮัมมัดเป็นผู้ชายเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยถามมุฮัมมัดโดยใช้อันตานะคะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นจากมุฮัมมัดเป็นชื่ออื่นเช่นเป็นอามีนะเป็น ฟาติมะนะคะถ้าเปลี่ยนเป็นฟาติมะเป็นผู้หญิงคุณครูเขาจะไม่ถามว่ามินไอนะอันตะนะคะจะเปลี่ยนเป็นมินไอนะอันติ มินไอนะอันตินะคะที่แปลว่าเธอมาจากที่ไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนเขียนคำแปลของประโยคนี้ก่อนนะคะมินไอนะอันตะคุณมาจากที่ไหน คุณมาจากที่ไหน อ่ะมุฮัมมัดตอบว่าอะไรมาดูกันอานะฉันหรือผมนะคะสามารถผู้หญิงก็พูดได้นะคะคำนี้ผู้หญิงสามารถพูดได้ผู้ชายก็สามารถใช้พูดได้เหมือนกันนะคะอานะฉันหรือผมมินจากยาบานญี่ปุ่นนะคะเป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนะคะอานามินัลยาบานีผมมาจากญี่ปุ่นผมมาจากญี่ปุ่นมินไอนะอันตะคุณมาจากที่ไหนอานามินัลยาบานีผมมาจากญี่ปุ่น ผมมาจากญี่ปุ่น เขียนคำแปลตามบนหน้าจอได้เลยนะคะถ้าเขียนไม่ทันหนูก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยฟังต่อนะ ต่อไปนะคะอัลมุดาริสถามว่าอะไรวะมินไอนะอัมมารุนวะมินไอนะอัมมารุนว่าและ หรือแล้วก็ได้มินจากไอนะที่ไหนอัมมาร์ก็คือผู้ชายที่ชื่ออัมมาร์นะคะวะมินไอนะอัมมาร์คุณครูถามมุฮัมมัดนะคะว่าแล้วอัมมาร์มาจากที่ไหน แล้วอัมมาร์มาจากที่ไหน แล้วอัมมาร์มาจากที่ไหน ซึ่งอัมมาร์นะคะไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะอัมมาร์เป็นบุคคลที่สามที่คุณครูกับมุฮัมมัดเนี่ยกำลังพูดถึงนะคะดังนั้นมุฮัมมัดก็เลยตอบว่าฮุว่าเขาฮุว่าเขามินัสซีนี่เขามาจากจีนเขามาจากจีน ฮุว่ามินัสซีนี่เขามาจากจีนนะคะตัวมุฮัมมัดเองเนี่ยมาจากญี่ปุ่นส่วนคนที่ชื่ออัมมาร์น่ะมาจากจีน แล้วนักเรียนล่ะมาจากไหน อ่าไทยใช่ไหมคะวิธีการตอบนะคะใช้คล้ายๆกันเลยนะคะอานามินเหมือนกันเปลี่ยนแค่ชื่อประเทศนะคะอานามินไทยแลนด์อานามินไทยแลนด์ไทยแลนด์ก็คือทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษอีกนั่นแหละนะคะอานามินไทยแลนด์ หรือถ้าใครมาจากประเทศอื่นมีไหมอ่าสมมติมาจากอะไรดี อ่าสมมติมาจากสมมติมาจากอินเดียอานามินัลฮินดี หนูมาจากอินเดียผมมาจากอินเดียหรือมาจากปากีสถานปากีสถานปากีสถานนะคะก็บอกว่าอานามินบากิสถานอานามินบากิส บากิสถานนะคะ มีใครมาจากตุรกีไหมอานามินตุรกียอานามินตุรกีย อานามินัลอิรักอานามินัลอิรัก มาจากอิรักนะคะ อ่า ถ้าเขียนเสร็จแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการบ้านของวันนี้นะคะ การบ้านนะคะการบ้านของวันนี้เนี่ยก็คือแบบฝึกหัดเรื่องชื่อนะคะที่คุณครูอธิบายไปนะคะในหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะชื่อผู้ชายดอมมาไตชื่อผู้หญิงดอมมะนะคะให้นักเรียนทำในข้อที่เหลือให้เสร็จนะคะซึ่งคุณครูทำให้ดูไปแล้วนะคะสองชื่อนะอ่าให้นักเรียนทำที่เหลือให้เสร็จนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยแปลในหน้าที่สามสิบสองนะคะแค่สี่ประโยคเท่านั้นนะคะเขียนคำแปลให้สวยงามนะคะให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งของหน้าสามสิบสองนะคะคุณครูจะมาต่อในสัปดาห์หน้านะคะพร้อมกับแบบฝึกหัดถามตอบจากเนื้อเรื่อง ที่คุณครูคุยกับมูฮัมหมัดนะคะสำหรับคาบนี้นะคะอย่าลืมทำการบ้านนะคะคุณครูก็ขอจบคาบนี้ไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ